สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสสเกษตรบันเทิง แล้วก็ท่านผู้ชมที่ปลูกอินทผลัมทั้งเก่าและใหม่นะครับ คนที่เข้ามาดูแล้วก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับอินทผลัมไม่มีตัวผู้นะครับ มีแต่เกสรตัวผู้นะครับ กับที่เป็นลูกและก็เป็นเกสรตัวเมียนะครับ อินทผลัมตัวผู้จะไม่ออกจันทร์นะครับ ผมจะมายืนยันในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดกันนะครับ นี่ครับ คือต้นอินทผลัมที่เป็นตัวผู้อย่างแท้จริง คือมันจะไม่มีจันทร์ออกมาเลยนะครับ ตั้งแต่ปลูกมา 8 ปี มีอยู่ต้นเดียวนี่แหละครับ ผมปลูกไว้ประมาณ 30-40 ต้น โอเคนะครับ เรามารู้จักกับอินทผลัมกันนะครับ ผมฟันธงได้แล้วนะครับว่าอินทผลัมไม่มีตัวผู้นะครับ แล้วที่มันมีแต่เกสรตัวผู้นั่นก็คือเป็นอินทผลัมตัวเมียนะครับ แล้วก็ ตัวผู้จะมีน้อยมากนะครับ ตัวผู้จะไม่แทงจันทร์เพราะอินทผลัมมันก็พืชตระกูลเดียวกับปาล์มน้ำมันแล้วก็มะพร้าวนะครับ คุณสังเกตมะพร้าว มันก็มี เกสรตัวผู้มีลูกมาด้วย แต่ที่มันออกจันทร์แรก ต้นแม่มันยังไม่สมบูรณ์ที่มันออกมาทีแรก มันก็เหมือนกันแหละครับคล้ายๆกับอินทผลัมเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ที่ว่า อินทผลัมเป็นตัวผู้ออกจันทร์มาและเกสรต้องเอามาผสมนั้น ถูกครับ เพราะเราจะต้องผสมเกสร ให้มันเพื่อให้มันติดลูกนะครับ สาเหตุที่เราต้องมาผสมเกสร เพราะว่า เรามาพัฒนาสายพันธุ์ ให้มันได้รับผลผลิต ก่อนวัยอันควรนะครับ ก็คือก่อน 7 ปี จริงๆแล้วอินทผลัมมันจะให้ผลผลิตจริงๆนะครับ 7 ปี แต่คนไทยเอามาผลิต เอามาพัฒนาให้ได้ผลผลิต 2 ปีกว่าก็มีผลผลิตแล้ว แต่ต้อง มีการผสมระหว่างเกสรตัวผู้กับ ตัวเมียนะครับ อย่างที่เป็น ที่รู้กันอยู่จนทุกวันนี้นะครับ ที่มันได้เป็นอย่างนั้นเพราะ ต่างคนก็ต่างเข้าใจผิดมาตลอด อันนี้ผมค้นหามาตั้งนานแล้วผมทำคลิปก่อนไปแล้วแหละว่า อินทผลัมตัวผู้จะไม่ออกจันทร์ที่ออกจันทร์คือตัวเมียทั้งนั้น คลิปนี้ผมเลยมายืนยันได้นะครับ คลิปก่อน มันมีเพื่อนสมาชิกในกลุ่มอินทผลัมน่ะ เขาโพสต์ว่าของเขาเอา เอาเกสรผสมอยู่ดีๆแล้วก็จันสุดท้ายของเขาหรือจัน ท้ายเกือบท้ายๆเนี่ย2จันหรือ3จันเนี่ยมันจะติดเป็นตัวเมียมานะครับ เพราะฉะนั้น อันนั้นคือเคสที่1เคสที่2ที่ผมบอกว่า พอใส่ขี้หมูเข้าไปแล้วทำให้อินทผลัมกลายพันธุ์ มาเป็นตัวเมียนั้นก็อันนั้นก็ถูกต้องนะครับเพราะว่าในขี้หมูมันมีสารอาหารแต่เราไม่สมควรจะใส่เพราะว่าขี้หมูมันไม่ถูกกับหลักของอิสลามนะครับแต่ถ้าเรา ไม่ได้ปล่อยขายหรืออะไรเราก็ สามารถใส่ได้นะครับเอาไว้กินเองทานเองอะไรได้ อันนั้นคือเคสที่2และก็เคสที่3สดสดร้อนร้อน สดสดร้อนร้อนไม่มีอีกเคสหนึ่ง ออกเคสเดียวกันกับ <laughs> ขอโทษทีเคสเดียวกันเคสที่3ของพี่ น่าจะ ประมาณพี่แหละมั้งขอเรียกว่าพี่อนุชาพันเลืองนะครับ ผู้ดูแลกลุ่มของอินทผลัมแกโพสต์มาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ บอกว่า อินทผลัมใครอยากชิมอินทผลัมตัวผู้บ้าง รสชาติก็อร่อยของแกมีตัวดีตัวหนึ่งหรือหลายตัวผมไม่แน่ใจแต่ที่ผมรู้จักคือเรดวัน เรดวันนะน่าจะใช่ตัวนั้นนะครับ ถ้าผิดแล้วขออภัยด้วย <laughs> มันต้อง ผมความจำไม่ค่อยดี นั่นแหละแกบอกว่าใครจะกินเมล็ดตัวผู้บ้างมันมีมาหลายต้นนะ ที่จากที่เคยตัดเกสรผสมแล้วก็อยู่ดีๆก็กลายมีลูกมาได้ นะครับ นั่นคือเคสที่3ที่ผมมายืนยันให้ท่านผู้ชมได้รู้ได้เข้าใจนะครับ สรุปก็คืออินทผลัมไม่มีตัวผู้นะครับ เป็นพืชตระกูลปาล์มตระกูลมะพร้าว เหมือนกันนะครับลักษณะแบบเดียวกันไม่มีตัวผู้ที่ออกจันมาเป็นตัวเมียทั้งหมด เพราะฉะนั้นที่มันได้ออกมาแล้วมีแต่เกสรตัวผู้เพราะมันยังไม่สมบูรณ์เต็มที่นะครับ ที่มันได้ออกมาเป็นตัวเมียก็ถ้าเราปล่อยไว้มันก็ร่วงใช่ไหมครับเราต้องเอาเกสรจากต้นนั้นมาต้นนี้มาผสมกันนั่นคือว่ามันยังโตไม่เต็มที่พออายุครบ7ปีไปแล้ว8ปีแล้วมันก็จะมีลูกตามปกติของมันปกติ ที่ผมต้นของหน้าบ้านต้นครูผมเนี่ย ผมไม่ผสมเกสรไป จันหนึ่งนะครับ แล้วก็เอามากินดูนะครับมันก็ติดนะครับมีเมล็ดอีกต่างหากนะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมทดลองมานี้คือ ถูกต้องและก็ยืนยันได้นะครับ ถ้าหาก ท่านใดสงสัยก็ ติดต่อสอบถามผมได้เลยนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับ หรืออยากจะเอาเบอร์โทรอะไรก็ได้นะครับ ถ้าต้องการอยากจะรู้นะครับ เพราะผมเมื่อก่อนผม ขายต้นกล้าอินทผลัมพอขายไปเนี่ย เวลาลูกค้าถามเนี่ย ผมจะไม่มีความรู้ไปบอกเขา ว่าปลูกอย่างไรลักษณะเป็นอย่างไร ผมก็เลยทดลอง ไม่ได้ทดลองหรอก ผมก็จำเป็นต้องเอาต้นกล้าที่ผมขายเนี่ยแหละมาปลูกด้วย พอปลูกไปแล้วผมก็ได้เรียนรู้ทุกอย่างคือผมเป็นช่างคนที่ช่างสังเกตทุกอย่างนะครับ มันก็ถึงได้เจอเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้นะครับ สรุปว่าอีกครั้งหนึ่ง การปลูกอินทผลัมเราต้องดูแลเอาใจใส่อย่างดีอย่าให้ขาดสารอาหารนะครับ เพราะว่าอินทผลัมสายพันธุ์ในไทยของเรามันจะออกจั่นตั้งแต่2 ปี 6 เดือน ซึ่งต้นแม่มันยังไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องห้ามขาดน้ำห้ามขาดปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยครบทุกสูตรนะครับ ขี้หมูขี้ปัวขี้ไก่ขี้ไก่อะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ ใช้เคมีกระตุ้นนิดหน่อยนะครับ และดูแลเอาใจใส่รับรองได้เลยว่ามันจะออกมาเป็นตัวเมีย ไอ้ต้นที่เป็นตัวผู้แล้วก็ไม่ต้องไปโค่นทิ้งนะครับ ไม่ใช่ต้นที่เป็นตัวผู้ต้นที่มีเกสรตัวผู้ไม่ต้องไปโค่นทิ้งนะครับ เสียดาย บำรุงเข้าไปอีกสัก พอครบ7 ปีนะครับ จะเห็นผล ถ้าว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าว่า ไม่พอใจไม่ถูกใจก็กดติดตามแล้วก็กดไลค์นั่นแหละครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ มีเรื่องราวอะไรดีๆ ผมก็จะนำมาเสนอกันต่อไปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ในฉายาของผมนะครับ อินทผลัมตำบลเชียงดานะครับ สวัสดีครับ